นับเป็นสิ่งที่ดีที่ทางโรงเรียนอนุบาลทับมาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนของการจัดงานทุกประการ แล้วก็ขอให้เด็กนักเรียนทุกๆคนที่ แสดงออกได้เรียนรู้ถึงกิจกรรมต่างๆได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดโครงการเปิดบ้านวิชาการปฐมวัยประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ก็ขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์เบื้องต้นไว้ก่อนค่ะ
ค่ะเป็นการเปิดโครงการบ้านวิชาการประถมวัยประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ชายลูกชายพิธีกรเองนะคะจากเตะฟุต <laughs> อันนี้ศูนย์หน้านะคะ ต้องไปเห็นตอนเขากันประตูที่จะ
เด็กหญิงณัฐดาสุปิยะ เด็กหญิงปาริกา อ้นโต
โอเค
เด็กหญิงจินดา
ป้า มองกล้องลูกมองกล้องหนึ่งสองสามยิ้ม โอเคป้า
เด็กหญิงธัญรัตน์ทองพันธ์
ไปเลยลูกเดินลูกเดิน ลูกสาวลูกสาวมองกล้องนะลูกหนึ่ง สอง สามยิ้ม โอเค มองกล้องค่ะลูกมองกล้องนี้ ยิ้มหวาน หยิบหยิบหน่อยหยิบอ๋อโอเค โอเค ค่ะค่ะค่ะรับรับด้วยค่ะลูกรับด้วย โอเคค่ะลูกลูกรับของแม่ก่อนลูกรับของแม่ก่อนโอเค โอเคค่ะเดินค่ะลูก โอเคค่ะลูก ลูก โอเค
สังคมจิตใจแล้วก็ร่างกาย ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการไปสู่การเป็นผู้ใหญ่ที่มีทั้ง อี คิว แล้วก็ ไอ คิว ที่ดีในอนาคตนะคะ ซึ่งจากที่โรงเรียนอนุบาลทับมาเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนการสอนของน้องๆในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นจุดสำคัญของงานทุกชนิดในงานแห่งชีวิต ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มชีวิตในระดับปฐมวัยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะไปเข้าสู่เป็นการศึกษาระดับประถมศึกษานะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่เป็นการวางรากฐานที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดในการปูพื้นฐานทางด้านทักษะต่างๆให้กับเด็กนะคะเพื่อ
เด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก อ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน ชายวันนี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดกันหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ตรงปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ
โอ้ หันหน้ามาหันหน้ามาค่ะ ตอนนี้โอ้ยดูสิตา เป็นวิดีโอนะคะ โรงเรียน
ยิ้มครับหนึ่งสองสามแล้วพี่ไปครับหนึ่งสองสามครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองค่ะน้องๆนักเรียนทานข้าวนะคะ ตอนนี้ทางโรงเรียนเราแจกข้าวนะคะ